วิปัสสนูปกิเลสเนี่ยเกิดได้ทุกรอบเลยนะ จะขึ้นโสดาบันก็ต้องเจอวิปัสสนูจะขึ้นสกิทาคามีนะก็ต้องเจอวิปัสสนูจะขึ้นพระอนาคาก็มีวิปัสสนูมาหลอกเราเป็นจุดๆไปเลย กระทั่งพระอนาคาจะทำให้แจ้งอรหัตผลนะบางทียังเจอวิปัสสนูเลยถ้าอะไร ถ้าสมาธิไม่พอนะ งั้นเวลาลองไปอ่านดูนะเรื่องวิปัสสนูสิบข้อ นักปฏิบัติเจอทั้งนั้นแหละ หลวงพ่อเคยเจอโอภาสนะสว่างว่างโอภาสอีกอันหนึ่งเกิดสติอย่างรุนแรง นะมองไปที่ไหนจะเห็น แตกตัวเป็นอากาศเนี่ยแตกตัวเป็นเม็ดๆๆเลยสติมันไวมากเลยร้อนแรงมากเลยนะ ตัวนี้ผิดหมดนะ อีกคราวหนึ่งเกิดปัญญามาก นึกถึงธรรมะอะไรนะเข้าใจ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 ธรรมะหมวดนี้ข้อนี้ลิงก์กับธรรมะหมวดโน้นข้อโน้นอะไรนี่ลิงก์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  โอ้โหหนักไปหมดเลยนะเลยรู้ว่าไม่ใช่ละภาวนาอีท่าไหนว่าหนักอืดเลยนะทำผิดละแต่แตกฉาน นะถ้าเป็นพวกชอบความแตกฉานนะก็ไปตายอยู่ที่นี่แล้วไปไม่รอดละ แต่สังเกตเอา เดินปัญญารวดไปเลยไม่ได้นะ ต้องกลับมาทำความสงบเป็นระยะระยะไป เพราะฉะนั้นแนะนำพวกเราเลยนะ ทุกวันนะแบ่งเวลาไว้ทำความสงบบ้าง อย่าเดินปัญญารวดเดียว เดินปัญญารวดเดียวเดี๋ยววิปัสสนูหลอกเอานะ งั้นถึงเวลาแค่เราไหว้พระสวดมนต์นะ แล้วก็สวดมนต์ในใจของเราไปเรื่อยๆพุทโธธัมโมสังโฆอะไรก็ได้สวดไปเรื่อยๆ ให้ใจมันอยู่ในอารมณ์มันเดียว เคล้าเคลียอยู่ในอารมณ์มันเดียวคือคำบริกรรมของเราอะไรเงี้ยทำไปเรื่อยๆนะจิตก็มีกำลังนะสงบลงไปได้พักผ่อน ให้จิตมันได้พักผ่อนแล้วก็เอาจิตที่ได้พักผ่อนแล้วมีเรี่ยวมีแรงแล้วมันเจริญปัญญา มาดูความจริงของกายดูความจริงของจิตใจดูไปเรื่อยๆนะถึงเวลาดูไปเรื่อยๆใจมันจิตมันชักเหนื่อยแล้วกลับมาทำความสงบ นะเนี่ยสลับไปสลับมาเหมือนการเดินสองขา เดินขาเดียวถึงที่หมายไหมถึงถึงได้นะ แต่ลำบาก เดินสองขา คือทำสมถะและวิปัสสนา นะไม่ใช่ทำวิปัสสนาอย่างเดียวนะ พระพุทธเจ้าท่านสอนบอกว่าธรรมะที่ควรเจริญ ด้วยปัญญาอันยิ่งคือสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานสองอย่าง ไม่ใช่ทำอันใดอันหนึ่ง ทำสมถกรรมฐานอย่างเดียวไม่บรรลุมรรคผลนะทำวิปัสสนาอย่างเดียวไม่ไปเจอวิปัสสนูหลอกเอา รู้สึกว่าบรรลุมรรคผลนะ งั้นต้องทำให้ได้ทั้งสองอย่าง แบ่งเวลาไว้เลยวันไหนจิตเราไม่มีแรงจิตเราฟุ้งซ่านนะก็ทำความสงบเข้ามา นี่บางคนก็เริ่มถามอย่างนี้จิตไม่มีแรงเป็นยังไง โอ้พูดยากนะสภาวะ นะถ้ารู้จักจิตที่มีแรงแล้วถึงจะรู้จักจิตที่ไม่มีแรง ทำไงจิตจะมีแรงทำกรรมฐานไป นะจิตหลงไปรู้ทันจิตถลำลงไปรู้ทันจิตหลงไปจิตถลำไปนะจิตมันไปทำงาน นะจิตมันไปทำงานเพราะจิตต้องทำงานตลอดเวลาจิตก็ไม่มีแรง แต่ถ้าเราทำกรรมฐานอยู่จิตเราไหลไปเรารู้ทันจิตถลำไปเพ่งเรารู้ทันนะ จิตไม่วิ่งไปวิ่งมาจิตก็ค่อยๆมีแรงขึ้นมา พอจิตเรามีแรงแล้วเรารู้จักแล้วจิตที่มีแรงเป็นอย่างนี้ อีกวันหนึ่งกำลังตก แล้วเราจะรู้เลยว่าวันนี้กำลังตกแล้วสมาธิเสื่อม กำลังไม่พอแล้วเห็นไหมจะมาถามหลวงพ่อว่า ภาวนาแล้ว แค่ไหนกำลังพอแค่ไหน สมาธิไม่พออะไรเงี้ย พูดให้ตายก็ไม่รู้เรื่อง นะเพราะฉะนั้นไปลงมือทำนะ ลงมือปฏิบัติไป ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นเครื่องสังเกตจิต แต่ถ้าวันไหนจิตเราเหนื่อยจิตเราฟุ้งซ่าน ไม่ต้องสังเกตจิตน้อมจิตไปอยู่กับอารมณ์กรรมฐาน น้อมไปอยู่นะไม่ได้บังคับจิตนะ ถ้าอย่างเรารู้ลมหายใจงั้น นะเราก็ให้จิตมันสนใจพาจิตมันสนใจอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกมันจะอยู่แค่ปลายจมูกนิดเดียวเวลาจิตมันสงบลงไป มันไม่ยาวลึกๆอะไรนะมันอยู่เหลือนิดเดียวตรงนี้นะมันรู้สึกรู้สึกไป นะ จิตฟุ้งซ่านก็รู้จิตสงบก็รู้ไม่ต้องทำเอาความสงบ นะ ถ้าอยากสงบจิตจะไม่สงบเพราะอยากสงบจิตจะดิ้น จิตเมื่อมันดิ้นแล้วมันจะสงบได้ยังไง งั้นถ้าอยากให้จิตสงบนะอยู่กับอารมณ์กรรมฐานของเราไปเรื่อยๆสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างให้รู้อารมณ์กรรมฐานไปอย่างสบายๆนะแป๊บเดียวก็สงบแล้ว นะนี่เคล็ดลับของการทำสมาธิชนิดสงบนะ คืออยู่กับอารมณ์กรรมฐานที่เราอยู่แล้วมีความสุขอยู่ไปด้วยจิตใจสบายๆปกติ เนี่ยพอพูดว่าให้อยู่ด้วยจิตใจสบายนะก็ไปแต่งจิตสบายขึ้นมาอีกแล้วอืมพอทำเห็นเราอยากเบิร์ดกะโหลกอย่างเงี้ย ให้รู้ทันความปรุงแต่งก็อดปรุงแต่งไม่ได้แล้วทำจิตให้สบาย นี่ภาษามนุษย์นะมันไม่สื่อ ถึงสภาวะแท้ๆ ฟังอย่างนี้ปุ๊บก็ตีความต้องทำยังไงต้องทำยังไงในหัวมีแต่คำว่าทำ ไม่ต้องทำนะ ถ้าอยากสงบก็อยู่กับอารมณ์กรรมฐานของเราไป แล้วถ้าจิตมันจะทิ้งอารมณ์ไปนะหนีไปที่อื่นรู้ทันไม่ว่ามัน รู้ไปถ้าจิตมันถลำไม่เพ่งอารมณ์กรรมฐานรู้ทันนะมันค่อยๆรวมมันจะสงบเองนะ สงบรู้เนื้อรู้ตัวสงบลงไปบางทีโลกธาตุนี่หายไปร่างกายหายไปเลย นะสงบเต็มเหนียวเลย บางทีก็ใช้กรรมฐานอย่างอื่นก็ได้นะไม่จำเป็นว่าต้องใช้กรรมฐานชนิดที่มีร่างกายอะไรหรอก อย่างบางทีเราก็แผ่เมตตานะ ทีแรกอาจจะช่วยมันบริกรรมไปก่อนก็ได้เมตตาคุณังอรหังเมตตา ไม่ได้หวังอะไรทั้งสิ้น นะบริกรรมไปนะ บริกรรมถึงเมตตาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ถึงจุดหนึ่งนะจิตมันรวมวับเข้าไป ร่างกายก็จะหายไป ตรงที่เราเจริญเมตตาอยู่แล้วจิตเข้าฌานเนี้ยจะไม่เกิดนิมิตไม่เกิดปฏิภาคนิมิตนะ ไม่เกิดดวงสว่างสว่างอะไรไม่มีวับเข้าไปว่างไปเลยนะ งั้นตรงจิตเดิน ไปทำฌานนะทำความสงบระดับลึกนะระดับฌานนะนี่มีสองแบบนะ กรรมฐานบางอย่างจะมีปฏิภาคนิมิตมีความสว่างเกิดขึ้น กรรมฐานบางอย่างไม่มีปฏิภาคนิมิต ตัดตรงเพราะเข้าไปข้างในเลย อันนี้ พวกเราคงทำไม่ได้นะแต่ว่าเอาง่ายๆเราเช่นเราสวดมนต์ในใจไปพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ ฟังเสียงหลวงพ่อให้ดีนะพุทโธธัมโมสังโฆ แล้วดูซิมันต่างกันตรงนี้ไหมพุทโธ ธัมโม สังโฆ หลับไหม หลับ เมื่อก่อน มีพระองค์หนึ่งนะท่านก็มีชื่อเสียงอยู่ ชอบจัดรายการวิทยุดึกๆอ่ะ ตอนดึกๆหลวงพ่อชอบตื่นมาภาวนานะ ก็จะมี รายการอยู่สองสามรายการ ทำไมต้องอยู่ตอนดึกๆเพราะไม่มีสปอนเซอร์ นะเขาก็เลยจัดรายการตอนนั้นให้ คนหนึ่งท่านก่อเขาสวนหลวง ฟังแล้วนะจิต alert มากเลยท่านสอนเรื่องจิตเรื่องใจเก่งมากนะ เป็นผู้หญิงนะแต่ว่าชำนิชำนาญการภาวนามากเลยเป็นครูบาอาจารย์สุดยอดองค์หนึ่งเลยนะ เห็นเราอยากกราบอยากไหว้ อีกท่านหนึ่งมีปัญญามากนะ อาจารย์แนบ อาจารย์แนบมหานีรานนท์พวกเราคงไม่รู้จักแล้ว เป็นอาจารย์ของอาจารย์สุจินต์อะไรนะ ยุคนี้เป็นรุ่นที่สามรุ่นที่สี่นะจากอาจารย์แนบ อาจารย์แนบจะ เสียงก็จะแตกๆกระด้างกระด้างฟังแล้วไม่มีความสุขอ่ะฟังแล้วเครียดนะแต่แกสอน ก็ฟังนะ ฟังฟังแล้วก็ไม่รู้เรื่องนะไม่รู้เรื่องสอนอภิธรรม อีกท่านหนึ่ง นะ ท่านก็สอน ทุกวันนะสอนเหมือนกันหมดเลยพอเริ่มรายการเนี่ยหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เงี้ยแล้วก็จนกระทั่ง พุทโธตลอดรายการพูดแต่คำว่าพุทโธแบบนี้นะ สุดยอดเลยนะ ฟังแล้วหลับสนิทดี เมื่อเวลา บริกรรมนะอย่าสะกดจิตตัวเองให้หลับ นะ ทำไปด้วยความรู้สึกตัว นะเช่นพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่าง ถึงจุดหนึ่งจิตมันวิบตัวแล้วนะสงบเลยนะสงบ แต่ถ้าบริกรรมอย่างนี้นะมันไม่ถึงฌานนะ แต่ถ้าเราพุทโธธัมโมสังโฆแล้วเรารู้อยู่ที่จิตของเราด้วย รู้ตรงนี้ก็ได้ที่มันไหวๆนะเราก็พุทโธธัมโมสังโฆในจิตรวมปั๊บบางที รวมเข้าถึงอัปปนาไปเลยเพราะเราเห็นสภาวะ เราไม่ได้เห็นเน้นที่คำบริกรรม สนุกไหมเล่าให้ฟัง เห็นไหมว่าการปฏิบัตินะมีอะไรให้เราเรียนรู้เยอะมากเลยนะ ตำราหลักๆนะที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเนี่ยอย่างมหาสติปัฏฐานนะ สติปัฏฐานมีหลายสูตรนะ สูตรใหญ่สูตรหลักเนี่ยเรียกมหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ยมียังมีสติปัฏฐานสูตรอื่นๆอีกนะ กระทั่งในมหาสติปัฏฐานสูตรนะท่านก็พูดไว้คร่าวๆนะ เพราะเป็นแผนที่นะเป็นแผนที่ ท่านจะบอกจุดสำคัญสำคัญไว้ ตอนที่เราลงมือทำจริงๆอ่ะ เราจะเจออะไรต่ออะไรมากมายมหาศาลเลยนะ ที่มันไม่มีในตำรา นะ นี่เราก็ต้องหัดสังเกตหัดรู้หัดดูไป นะ มัวไปเห็นของแปลกๆแล้วหลุดตำรานี่ทำผิดแล้ว หลุดจากการแผดเผากิเลสตัวเองแล้วภาวนาแล้วโอ้เกิดความรู้แตกฉานกูเก่งกูเก่งนี่ภาวนาแล้วไม่ได้ลดละกิเลสนะ ไม่มีอาตาปีภาวนาแล้วกิเลสแรงนะผิดแล้ว เนี่ยที่ท่านสอนไว้นะเป็นจุดหลักๆนะ เป็นแลนด์มาร์คสำคัญ เวลาเราลงมือปฏิบัตินะสิ่งที่เรารู้เราเห็นแล้วเราถามครูบาอาจารย์มันจะไม่เหมือน ในตำรานะมันจะไม่เหมือนนะ เมื่อก่อนหลวงพ่อเคยสงสัยนะ เวลาเราฟังครูบาอาจารย์สอนเราฟังแล้วเราไปลงมือปฏิบัติ เราเกิดข้อสงสัยเกิดสภาวะอะไรไม่เห็นที่ท่านสอนเลยนะไม่เห็นตรงกันนะ ไม่มีสิ่งที่ท่านสอนเลย เดี๋ยวพวกเราคอยสังเกตดูเวลาเราภาวนานะ เราจะเจออะไรที่มันไม่มีในตำราเยอะเลย แต่ว่าถามว่ามันนอกตำราไหมไม่ใช่ตำรามันเป็นภาพใหญ่มันครอบคลุมการปฏิบัติที่ถูกต้องเอาไว้หมดแล้ว ตำราสอนเรานะสองด้านเลย สิ่งที่ถูกเป็นยังไงสิ่งที่ผิดเป็นยังไงถ้าเราเรียนตำราเราจะรู้สิ่งที่ถูกเป็นยังไงสิ่งที่ผิดเป็นยังไงตอนลงมือปฏิบัตินะเจออะไรสภาวะอะไรแปลกๆมหาศาลเลยนะ เราก็ต้องสังเกตเอาไอ้นี่ถูกหรือไม่ถูกนะค่อยๆดูค่อยๆรู้เอา รู้เรื่องไหมเนี่ย สรุปนะถือศีลห้าให้ได้นะ ทุกวันทำในรูปแบบ มีแรงเดินจงกรมได้สามชั่วโมงไปเดินซะนะ